แม่สามีจ้องเธอตั้งแต่เช้า สายตาเย็นชา แขนก็ดอกแน่น เสียงรองเท้าแตะดังในพื้นกระเบื้องบ้าน ดูชุดของเธอสิ แม่สามีหรี่ตา ผู้หญิงดีๆเขาไม่แต่งตัวแบบนี้เวลามาเยี่ยมญาติ เนื้อผ้าไหมเนียนบนตัวเนวิกาเริ่มร้อน แต่เธอยังยิ้ม มือวางบนตัก นิ้วเรียวยังกำแน่นจนข้อขาว กลิ่นน้ำหอมจากตัวแม่สามีแรงราวกับจะกลบทุกสิ่ง กลบกลิ่นดอกไม้ที่เธอเตรียมมาเอง กลบกลิ่นขนมไทยที่เธอซื้อมาจากร้านดัง แม่สามีไม่แม้แต่จะเหลือบตาไปมอง ขนมนี่น่าเหรอร้านริมถนน เธอไม่ตอบ เพียงยิ้ม หัวใจเต้นแรงขึ้น เสียงทีวีในห้องนั่งเล่นดังขึ้นทันที รายการข่าวเศรษฐกิจพูดถึงงานเลี้ยงการกุศลเมื่อคืน ภาพงานเลื่อนผ่านหน้าจอ ทุกคนในบ้านเงียบ แม่สามีขมวดคิ้ว นั่นใครน่ะ เธอหันไปช้า ฮ่าฮ่าหน้าจอแสดงภาพผู้หญิงในชุดราตรีสีทอง ท่ามกลางกล้องสื่อและแขกระดับรัฐมนตรี เสียงผู้ประกาศชัดเจน คุณเนวิกาลลิตาเจ้าของเครือโรงแรมลลิเทอร์กรุ๊ปมูลค่าหลายหมื่นล้านบาท แม่สามียืนอึ้ง มือที่ถือถ้วยชากระตุกเบา ฮ่าฮ่าดวงตาเบิกกว้าง หญิงสาวในจอกำลังยิ้ม ยิ้มแบบเดียวกับที่เธอกำลังยิ้มอยู่ตอนนี้ แม่สามีหันมาช้า ฮ่าฮ่าสีหน้าเปลี่ยนจากเย็นชาเป็นซีดเผือด เนวิกาวางมือบนโต๊ะเบา ฮ่าฮ่าเสียงแหวนกระทบกับไม้ แม่สามีสะดุ้งเล็กน้อย ร้านริมถนนเหรอคะ เสียงเนวิกาเรียบ แต่แฝงด้วยแรงกดดัน ทุกคนในบ้านหันมามองเธอ แม่สามีกลืนน้ำลาย ริมฝีปากแห้งผาก ห้องทั้งห้องเงียบ เงียบเหมือนก่อนพายุจะมา เธอลุกขึ้นช้า ฮ่าฮ่าจับกระเป๋าแบรนด์เนมที่แม่สามีเคยคิดว่าเป็นของปลอม เดินไปหน้าห้อง แต่ก่อนจะเปิดประตูออก เธอหยุด หันกลับไปมองแม่สามีตรง ฮ่าฮ่าแววตานั้น นิ่ง แต่คม แม่สามีก้าวถอยหนึ่งก้าว คราวหน้าก่อนจะดูถูกใคร เสียงเนวิกาเบาลง ช่วยค้นชื่อเขาใน Google ก่อนนะคะ แม่สามีหน้าชา มือสั่นเล็กน้อย เนวิกายิ้มอีกครั้ง และเดินออกไปอย่างสง่างาม แสงแดดยามสายกระทบกระโปรงไหมของเธอ ทุกก้าวเหมือนกรีดความอับอายทิ้งไว้ในบ้านหลังนั้น เสียงประตูหน้าบ้านปิดลงช้า ฮ่าฮ่า แม่สามียืนนิ่ง หายใจติดขัด มือยังถือถ้วยชาไว้แน่น ไอร้อนจากถ้วยเริ่มแผดผิว แต่เธอไม่รู้สึกอะไรเลย ลูกชายเดินลงมาจากชั้นบน สีหน้างุนงง แม่ดูข่าวเหรอ แม่สามีไม่ตอบ ดวงตายังจ้องที่ประตู แม่รู้ไหมว่าเนวิกาเป็นใครจริงๆ เสียงลูกชายเย็น แต่เต็มไปด้วยตำหนิ เธอไม่ใช่แค่เจ้าของโรงแรม เธอมีบริษัทเทคโนโลยีในสิงคโปร์ด้วย แม่สามีหันมาช้า ฮ่าฮ่า แม่ก็แค่ไม่คิดว่า ลูกชายกลอกตา ไม่คิดว่าเขาจะรวยกว่านี้เหรอ หรือไม่คิดว่าแม่จะตัดสินคนผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม่สามีเม้มปากแน่น เสียงนาฬิกาแขวนดังติ๊กต๊อก ในบ้านอบอวลไปด้วยความเงียบและความอึดอัด เธอทรุดตัวลงนั่งบนโซฟา เหมือนเพิ่งรู้สึกถึงน้ำหนักของความอับอาย ภาพในทีวียังฉายวนอยู่ ใบหน้าของเนวิกายิ้มให้กล้อง มีนักธุรกิจชื่อดังยืนอยู่ข้างเธอ นักข่าวรายล้อม แม่สามีเอามือลูบหน้าผากตัวเองช้า ฮ่าฮ่า เหงื่อซึม ใจเต้นแรงเหมือนคนวิ่งมาหลายกิโล เสียงในทีวีพูดต่อ คุณเนวิกาเคยปฏิเสธให้สัมภาษณ์หลายครั้ง แต่เมื่อคืนเธอเพิ่งกล่าวถึงแรงบันดาลใจของชีวิต เสียงผู้ประกาศนิ่งขึ้น เธอกล่าวว่าคนที่เคยดูถูกเธอคือแรงผลักดันที่ดีที่สุด แม่สามีหลับตาแน่น คำพูดนั้นกรีดใจ เหมือนมีดเย็นเฉียบบาดซ้ำตรงรอยแผลเดิม ลูกชายเดินผ่านเธอไปอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ไม่ได้หันกลับมามอง เสียงประตูชั้นบนปิดลง ปล่อยให้แม่สามีนั่งอยู่คนเดียว ในบ้านที่เย็นเฉียบ เงียบเกินจะทน แต่เสียงหนึ่งยังดังชัดในหู ค้นชื่อเขาใน Google ก่อนนะคะ ประโยคนั้น ดังก้องอยู่ในใจเธอไม่หยุดเลย แม่สามีลุกขึ้นอย่างเชื่องช้า เท้าเปลือยเปล่าเหยียบพื้นเย็นเฉียบ เสียงพื้นไม้ดังเอียดทุกย่างก้าว เธอเดินไปที่ห้องทำงานของตัวเอง มือนั้นสั่นเล็กน้อย เมื่อเปิดคอมพิวเตอร์ แสงหน้าจอสว่างกระทบใบหน้าซีดของเธอ นิ้วชี้แตะที่คีย์บอร์ดอย่างลังเล เธอพิมพ์คำว่า เนวิกาลลิตา ผลการค้นหาเด้งขึ้นทันที เต็มทั้งหน้าจอ ภาพของลูกสะใภ้ในงานสัมมนา ในบทความของ Forbes ในภาพถ่ายกับผู้บริหารระดับโลก บางภาพเธอเห็นเนวิกายืนจับมือกับนักการเมืองระดับสูง บางภาพมีรางวัลระดับนานาชาติในมือ แม่สามีขยับแว่นตา ใจเต้นแรง นี่มันเป็นไปไม่ได้ เสียงของเธอแผ่วเบาราวกระซิบ มือเลื่อนหน้าจอลง แต่ยิ่งดู ยิ่งรู้สึกเหมือนถูกตบซ้ำแล้วซ้ำอีก มีคลิปหนึ่งขึ้นมา ชื่อหัวข้อคือ จากหญิงสาวธรรมดาสู่นักธุรกิจผู้ทรงอิทธิพล เธอกดเล่น เสียงของเนวิกาเริ่มดัง สุภาพ มั่นคง แต่แฝงด้วยความแข็งแกร่ง มีคนเคยบอกว่าฉันไม่คู่ควรกับลูกชายของเขา เพราะฉันไม่มีอะไรไม่มีตระกูลไม่มีชื่อเสียง แม่สามีเบิกตากว้าง หายใจชะงัก แต่ฉันมีศักดิ์ศรี และศักดิ์ศรีนั้นผลักดันให้ฉันสร้างทุกอย่างด้วยตัวเอง เสียงในคลิปยังดังต่อ วันนี้ฉันให้อภัยเขาแล้ว แต่ฉันไม่มีวันลืม คลิปจบลง หน้าจอเงียบ แต่ใจของแม่สามียิ่งสั่นไหว เธอพิงพนักเก้าอี้ เหมือนถูกดูดพลังทั้งร่าง หัวใจหนักอึ้ง เปลือกตากระพริบช้า ฮ่าฮ่าคำพูดสุดท้ายนั้นยังดังในหัว ให้อภัยแต่ไม่มีวันลืม เหมือนคำพิพากษา ที่ไม่มีใครอุทธรณ์ได้ แม่สามีนั่งนิ่ง ดวงตาจ้องหน้าจอที่ดับลงแล้ว เพียงแสงสะท้อนเงาของตัวเอง แววตาที่เคยเย่อหยิ่ง ตอนนี้ว่างเปล่า โทรศัพท์วางอยู่ข้างมือ เธอหยิบมันขึ้นมา นิ้วชี้แตะที่ชื่อของลูกชาย ลังเล แต่ไม่โทร เธอเปลี่ยนใจ พิมพ์ข้อความแทน แม่ขอโทษเนวิกาให้แม่หน่อย แต่นิ้วชะงักตรงคำว่า ขอโทษ มันเป็นคำที่เธอไม่เคยใช้กับใคร โดยเฉพาะกับคนที่เธอเคยมองต่ำ เธอลบข้อความทิ้ง นั่งจ้องหน้าจอว่างเปล่า ใจหนักอึ้งเหมือนมีบางอย่างทับอยู่ จากห้องครัวมีกลิ่นแกงลอยมา แม่บ้านกำลังทำอาหารเที่ยง กลิ่นหอมแต่อึดอัด กลิ่นนั้นเคยเป็นสัญลักษณ์ของบ้านที่อบอุ่น แต่วันนี้มันเหมือนกลิ่นจากที่อื่น ไม่ใช่บ้านของเธออีกต่อไป เสียงรองเท้าของเนวิกาดังขึ้นนอกบ้าน เสียงรถยนต์สตาร์ทเครื่อง แอร์ แม่สามีรีบลุกขึ้น วิ่งไปที่หน้าต่าง ม่านพลิ้วเบา ฮ่าฮ่าลมอุ่นพัดเข้ามา เธอมองเห็นเนวิกากำลังเปิดประตูรถหรู ยี่ห้อเดียวกับที่เธอเคยดูในโบรชัวร์ แต่บอกตัวเองว่าแพงเกินไปสำหรับคนธรรมดา ตอนนี้คนธรรมดาคนนั้นกำลังขับมันออกไป เนวิกาไม่มองกลับมาเลย แม้แต่นิดเดียว แม่สามีกัดริมฝีปาก รู้ว่าตัวเองเพิ่งสูญเสียอะไรบางอย่างไป บางอย่างที่เงินก็ซื้อกลับมาไม่ได้ ศักดิ์ศรี ความไว้ใจ และสถานะของตัวเองในสายตาผู้หญิงคนนั้น เธอยืนอยู่นาน จนเสียงรถเงียบไปไกล ห้องทั้งบ้านกลับเข้าสู่ความเงียบอีกครั้ง แต่หัวใจของเธอยังเต็มไปด้วยเสียง เสียงของคำที่ไม่เคยพูดออกมา เสียงของโอกาสที่ปล่อยให้หลุดมือไปอย่างโง่เขลา แม่สามีนั่งลงอีกครั้ง ร่างกายเย็นเยียบ ทั้งที่แดดส่องเข้าทางหน้าต่าง เธอมองไปยังโต๊ะกลาง ตรงนั้นยังมีถ้วยชาของเนวิกา ที่เธอไม่เคยแตะ ตอนนั้นเธอคิดว่าไม่จำเป็นต้องนั่งร่วมโต๊ะกับคนที่ต่ำต้อย แต่ตอนนี้ ทุกอย่างมันกลับหัว ทุกคำพูดที่เคยหลุดจากปาก ย้อนกลับมาเหมือนมีดที่แทงตัวเองซ้ำและซ้ำเล่า คนอย่างเธอไม่มีวันเข้าใจชีวิตผู้ดี อย่าคิดว่าแค่แต่งกับลูกชายฉันแล้วจะมีสิทธิ์อะไรทั้งนั้น คนไม่มีรากไม่มีสายเลือดมันก็แค่เศษฝุ่น ประโยคพวกนั้นดังในหัวเธอ ไม่ต่างจากคำสาป ดวงตาแม่สามีเริ่มร้อนผ่าว น้ำตาที่ไม่เคยยอมไหล วันนี้มันหลุดออกมาทีละหยด เธอไม่รู้ว่าเป็นเพราะความอาย หรือความเสียใจที่ไม่มีวันย้อนคืนได้ เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบา ฮ่าฮ่าแม่บ้านเดินเข้ามา คุณนายจะทานข้าวเลยไหมคะ แม่สามีพยักหน้าโดยไม่พูดอะไร แต่เมื่อแม่บ้านเดินออกไป เธอก็ยังนั่งนิ่ง ไม่หิว ไม่กระหาย เธอลุกเดินไปที่ห้องรับแขก ตรงผนังยังมีกรอบรูปงานแต่ง ภาพลูกชายยิ้มกว้าง และเนวิกาในชุดเจ้าสาว ตอนนั้นเธอก็ยังไม่รู้ ว่าผู้หญิงในภาพ จะกลายเป็นผู้หญิงที่มีอำนาจมากกว่าที่เธอจินตนาการได้ มือของแม่สามีลูบกรอบรูปเบา ฮ่าฮ่าราวกับพยายามสัมผัสอดีต แต่ภาพนั้นเย็นชา เหมือนบอกว่าไม่มีวันหวนกลับ เธอหันหลังเดินกลับไปที่โต๊ะ มองถ้วยชาที่เย็นแล้ว และวางกระดาษโน้ตไว้ข้าง ฮ่าฮ่าเพียงสองคำ แม่ขอโทษ แต่คำคำเดียวนี้ กลับหนักเหมือนภูเขา เหมือนคำสารภาพผิดที่ออกมาจากจิตวิญญาณ และเธอไม่รู้เลยว่า ยังมีเวลาพอให้อภัยหรือไม่ เสียงนาฬิกาเดินติ๊ก ติ๊ก แต่ในหัวของแม่สามีไม่มีเสียงอะไรอีกแล้ว แค่ความเงียบ และความว่างเปล่าที่กัดกินข้างใน เธอไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน แสงแดดเคลื่อนผ่านผ้าม่าน ทิ้งลายเงาเป็นเส้นบางๆบนพื้นไม้ เธอนั่งจ้องมัน เหมือนมองอะไรบางอย่างที่ไม่มีใครเห็น เสียงประตูบ้านดังขึ้นอีกครั้ง เบาและมั่นคง แม่สามีสะดุ้งเล็กน้อย ไม่รู้ว่าเป็นแม่บ้าน หรือลูกชาย หรือว่า เนวิกา หัวใจเต้นแรง เธอลุกขึ้นอย่างช้า ฮ่าฮ่าเดินไปที่ประตูด้วยฝีเท้าแผ่วเบา มือแตะลูกบิด ลังเลอยู่ชั่วครู่ ก่อนจะเปิดออก หญิงสาวในชุดสูทสีดำยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าเรียบเฉย ผมถูกรวบขึ้นอย่างเรียบร้อย ดวงตาคมกริบจ้องมาโดยไม่มีแววเยาะเย้ย ไม่มีความโกรธ มีเพียงความนิ่ง ที่ทำให้แม่สามีรู้สึกเหมือนยืนอยู่ต่อหน้ากระจกบานใหญ่ ที่สะท้อนความผิดพลาดทั้งหมดกลับมา เนวิกา เสียงของแม่สามีแหบพร่า หญิงสาวยกกระเป๋าเอกสารขึ้นเล็กน้อย ฉันแค่มาเอาเอกสารที่ลืมไว้ น้ำเสียงของเธอยังคงสุภาพ แต่เย็นเยียบ เย็นจนแม่สามีขนลุกซู่ เธอถอยออกจากประตู เนวิกาเดินเข้ามาอย่างมั่นใจ ราวกับเจ้าของบ้าน ไม่ต้องขออนุญาต แม่สามีรู้สึกว่าพื้นเย็นขึ้นอีกครั้ง เหมือนความอบอุ่นทั้งหมดในบ้านถูกดึงออกไปทันทีที่เธอก้าวเข้ามา เนวิกาวางกระเป๋าลงบนโต๊ะ หยิบซองเอกสารออกมาเงียบ ฮ่าฮ่าแม่สามียืนมองจากมุมห้อง มือยังคงกำแน่น เธออยากพูดอะไรสักอย่าง แต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน ไม่มีคำไหนฟังดูไม่ตื้นเขิน ไม่มีคำไหนจะลบล้างสิ่งที่เธอเคยพูดได้ แล้วเนวิกาก็หันมา สบตาตรง ฮ่าฮ่าคุณอยากพูดอะไรหรือเปล่า น้ำเสียงไม่ประชด ไม่ท้าทาย แค่ตรงไปตรงมา เหมือนเป็นโอกาสสุดท้าย แม่สามีเม้มปากแน่น เธอรู้ว่าถ้าพูดผิดอีกแม้แต่คำเดียว มันจะจบสิ้นทุกอย่างจริง ฮ่าฮ่าแม่สามียืนนิ่ง ทุกอย่างในตัวเธอเหมือนจะพังทลาย คำพูดนับพันวนอยู่ในหัว แต่ไม่มีคำไหนที่เหมาะสมจะพูดออกมา เธอมองหน้าผู้หญิงตรงหน้า หญิงสาวที่เธอเคยดูแคลน เคยเหยียบย่ำ แต่วันนี้ยืนสูงกว่าเธอในทุกแง่มุม ทั้งในแววตา ทั้งในศักดิ์ศรี แม่สามีสูดลมหายใจลึก เหมือนพยายามรวบรวมความกล้าที่หล่นหายไปนาน แม่ขอโทษ เสียงสั่นเล็กน้อย แต่จริงใจ เธอเอ่ยซ้ำอีกครั้ง ชัดขึ้น หนักแน่นขึ้น แม่ขอโทษที่เคยพูดจาไม่ดี เนวิกายืนนิ่ง ไม่มีรอยยิ้มไม่มีน้ำตา เพียงแววตานิ่งลึก เหมือนกำลังชั่งน้ำหนักทุกความรู้สึก แม่เคยคิดว่าความร่ำรวยอยู่ที่ฐานะ แต่วันนี้แม่รู้แล้วว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงมันอยู่ในจิตใจคน แม่สามีก้มหน้า เธอไม่กล้ามองตาอีก เนวิกาเงียบไปนาน ก่อนจะพูดออกมาช้า ฮ่าฮ่า การให้อภัยไม่ใช่ของง่าย แต่ฉันไม่ได้เกลียดคุณ เพราะความเกลียดทำให้ฉันกลายเป็นคนที่คุณเคยเป็น และฉันไม่ต้องการเป็นแบบนั้น แม่สามีเงยหน้าขึ้น น้ำตาคลอเบ้า เธอไม่รู้ว่าคำพูดนั้นคือการให้อภัยหรือไม่ แต่เธอรู้ว่าเนวิกาไม่ได้ปิดประตูใส่หน้าเธอ ผู้หญิงคนนั้นยังเปิดทางไว้ แม้จะเพียงแค่นิดเดียว เนวิกาเก็บเอกสารเข้ากระเป๋า เดินไปยังประตูอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ก่อนจะหยุด หันหลังกลับมา ถ้าคุณอยากเริ่มใหม่ เริ่มที่ความจริงใจ แล้วเธอก็เดินจากไป เสียงประตูปิดลงอย่างแผ่วเบา แม่สามีมองตาม รู้ว่าการไถ่โทษไม่ได้จบในวันนี้ แต่มันเริ่มต้นแล้ว เริ่มจากคำสองคำที่เธอไม่เคยพูด และวันนี้ มันอาจเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล